วันนี้เราจะหนักกันที่เรื่องของคณะรัฐมนตรีกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเป็นวันสำคัญมีการเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีกันวันนี้รักษาการนายกรัฐมนตรีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนั้นนำนายกรัฐมนตรีใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อที่จะ รับหน้าที่เข้าเป็นรัฐมนตรีแล้วก็วันนี้เรียบร้อยเสร็จลงไปไม่ได้มีข้อกังวลอะไรตั้งแต่ 9 โมงเช้าวันนี้ 14 รัฐมนตรีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่นะครับที่เพิ่งได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมก็ทยอยไปตรวจ ATK กันก่อนแล้วก็ถ่ายรูปติดบัตรประจำตัวกันนะครับที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนำโดยคุณแพทองธารชินวัตรซึ่งถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ก็ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีแต่วันนี้ที่มาเนี่ยเพราะว่าต้องเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณในการรับหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็มาด้วยเดินทางมานะฮะเจ้าตัวมีหน้าสีหน้าที่ยิ้มแย้มอยู่แล้วก็นักข่าวก็ดักสัมภาษณ์แต่ว่าเธอก็ยืนให้ถ่ายรูปอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับแล้วก็เปลี่ยนปก Facebook cover Facebook ของตัวเองจากเดิมเป็นโทนที่มีสีสันหน่อยๆนะเป็นสีสันสีฟ้าอ่อนๆเนี่ยนะฮะ ก็แต่ว่าคือลดโทนลงแล้วก็เติมข้อความโอกาสประเทศไทยลงไปประชาชนก็เข้าไปแห่ คอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายพอสมควรนะฮะ นอกจากนั้นครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีวันนี้ทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนำ 14 รัฐมนตรีออกจากทำเนียบรัฐบาลเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตนะฮะ แล้วจากนั้นครม.ชุดใหม่ก็เดินทางกลับเข้าทำเนียบพร้อมกันในทันทีนี่จะเห็นภาพนะฮะบรรยากาศภายในพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตมีทั้งรัฐมนตรีหน้าใหม่ก็มีคุณจตุพรบุรุษพัฒน์อย่างเงี้ยหน้าใหม่นะฮะหน้าเก่าก็มีให้เห็นครับคุณผู้ชมครับคือต้องบอกว่าการถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ยคือคนที่ต้องเข้ามาถวายสัตย์ปฏิญาณนั้นก็คือคนที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งใหม่กับคนที่เป็นอยู่แล้วแต่เปลี่ยนตำแหน่งเดิมคือเปลี่ยนกระทรวงคุณก็จะเห็นได้ว่าบางคนเปลี่ยนกระทรวงต้องมา คุณสุดาวันเห็นไหมฮะคุณภูมิธรรมอย่างเงี้ยเปลี่ยนกระทรวงต้องมาคุณภูมิธรรมจากรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมเปลี่ยนมาเป็นรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยอันนี้ต้องมาคุณสุดาวันจากเดิมเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเปลี่ยนมาเป็นรัฐมนตรีอวรัฐมนตรีอุดมศึกษาต้องมาจะมี2ประเภทนะครับ เปลี่ยนกระทรวงกับยังไม่เคยเป็นแล้วเข้ามาใหม่อันนี้คือต้องมานะฮะหลังจากนั้นครับเดินทางกลับทำเนียบพร้อมกันไปประชุมครม.นัดพิเศษกันก่อนต้องมีการแบ่งตำแหน่งรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีกันนะฮะที่ประชุมนั้นก็มีมตินะครับให้คนที่ขึ้นมาเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คือรองนายกอันดับที่1 ซึ่งจริงๆเนี่ยมีการแบ่งไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่คุณแพทองธารขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีพอใครขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยเขาจะมีการแบ่งงานกันก่อนการแบ่งงานนั้นคือการแบ่งงานของรองนายกเพราะรองนายกมี6คนเขาก็จะแบ่งงานให้รอง1 2 3 4 5 6ซึ่งรอง1เนี่ยจะขึ้นมาเป็นรักษาการนายกในกรณีที่นายกนั้นปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้การที่นายกปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้มันก็มีหลายอย่างนายกไปประชุมเอเปกนายกไปประชุมดาวอสนายกป่วยไม่สามารถทำหน้าที่ในวันนั้นได้หรือนายกถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่รองนายกอันดับที่1ก็จะขึ้นมานั่งเป็นหัวโต๊ะแต่อันนี้จะนั่งยาวนะฮะ แล้วก็คุณแพทองธารบอกว่าวันพรุ่งนี้จะเข้าปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาดูฤกษ์ไว้แล้วคือ 9:39 น.ลองฟังเสียงคุณแพทองธารชินวัตรครับ
ท่านนายกคะพรุ่งนี้9 โมงเข้ากระทรวงเลยไหมคะ
แล้วก็รัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ยฮะยังไม่ทันจะออกทำเนียบไปสภาเลยย้ายไปฝั่งสภาหน่อยวันนี้สภาเปิดสภากันวันแรก วันเปิดก็วุ่นซะแล้วครับ คือวันนี้เปิดสมัยประชุมสภาครั้งที่1ประจำปี 2568 เปิดประชุมครั้งที่1ประจำปี 68 นะคุณ จำได้ไหมครับผมบอกแล้วว่าการเปิดประชุมสภาอันนี้คือเปิดครั้งที่1หลายคนก็งงเอ๊ะมาเปิดครั้งที่1อะไรตอนเดือนกรกฎามันนับตามอายุสภาไม่ได้นับตามปีปฏิทินคือเปิดครั้งที่1ตอนมกราอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้ทำความเข้าใจกันด้วยนะเราจะได้รู้ว่าการเปิดสภาแต่ละครั้งเนี่ยคือเปิดสภาครั้งที่เท่าไหร่ของปีประชุมใดนะครับวันนี้เนี่ยสสฝ่ายค้านแท็กทีมโชว์เดินเกมทันทีสสพลังประชารัฐเป็นฝ่ายขอนับองค์ประชุมแล้วก็มีสสภูมิใจไทยยกมือรับรองญัตติโดยพลันครบถ้วนแม้ว่าสสเพื่อไทยจะแก้เกมด้วยวิธีการเสนอญัตติประกบเพื่อให้มีการนับองค์ประชุมด้วยการขานชื่อฮะหวังจะให้เพื่อนสสฝ่ายรัฐบาลน่ะมานับองค์ประชุมกันได้ทันคือนับองค์ประชุมด้วยการขานชื่อมันจะมีเวลาเพราะต้องขานชื่อในระหว่างขานชื่อคนที่อยู่ข้างนอกคนที่อยู่ที่อื่นวิ่งเข้ามาให้ทันซะองค์ประชุมจะได้ครบปรากฏว่าสุดท้ายรอนานกว่า10นาทีห้องประชุมยังดูโล่งๆอยู่เลยมันเป็นเพราะอะไรล่ะเนี่ยคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานทำหน้าที่ประธานในสภาตอนนั้นก็เลยเห็นท่าไม่ดีฮะ ชิงปิดประชุมสภาก่อนจะโหวตนับองค์ประชุมด้วยซ้ำดูบรรยากาศพร้อมกันครับ
นายอัครทองใจสดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้ก่อนเข้าวาระการ รับรองรายงานการประชุมผมขออนุญาต เช็คองค์ประชุมหน่อยนะครับผมขออนุญาตเสนอนับองค์ประชุมครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ วัชรพลขาวขำครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับ
เชิญครับเชิญครับ
เมื่อกี้มีผู้เสนอญัตติเป็นขอให้นับองค์ประชุมนะครับแล้วก็มีผู้รับรองประมาณ3ท่าน
ไม่ครบแล้วครบแล้ว
ผม ได้ท้วงติงท่านประธานแล้วนะครับว่าผู้รับรองยังไม่ครบนะครับท่านประธานถ้าจะนับก็ตามผู้รับรองมาให้ครบก่อนพวกผมไม่มีปัญหาครับท่านประธาน
ไม่ใช่สามท่าน ผมอยู่ข้างบนผมมองเห็น
ท่านประธานนับให้ผมดูได้ไหมครับท่านประธาน
เจ้าหน้าที่บอกว่าครบแล้วเจ้าหน้าที่เป็นคนนับการขอนับองค์เนี่ยนะครับใช้แค่5ท่านนะครับ ใช้แค่5ท่าน ครับยังไงก็รอนะครับเรารอได้นะครับไม่เป็นไรครับเชิญท่านสมาชิกห้องประชุมครับท่านสมาชิกครับ วันนี้เป็นวันประชุมวันแรกนะครับวันนั้นเราเอาแค่นี้ก่อนครับขอปิดประชุมครับ
คือผมบอกเลยนะวันนี้รับน้องเชื่อผมเถอะรับน้องคือพรรคเพื่อไทยอยู่กันเต็มเลย พรรคเพื่อไทยอยู่เพียบเลยเนี่ยแต่พรรคที่ไม่อยู่คือพรรคร่วมรัฐบาลครับผมบอกเลยนะนี่คือสัญญาณแรกที่พรรคร่วมรัฐบาลส่งมาว่าเขามีอำนาจในการต่อรองนะเขาทำให้ล่มได้นะฮะ ผมบอกเลยนะนี่คือพรรคร่วมรัฐบาลเพราะว่าเห็นว่านะได้ยินมาว่าสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่ในที่ประชุมนี้ คือ 90% เลยนะฮะ ที่เขาบอกว่าห้ามลาห้ามตายห้ามป่วย ป่วยก็ต้องอดทนกินยาแล้วมาสภาให้ได้รัฐมนตรีที่เป็นสสก็ต้องหอบงานของรัฐมนตรีมาทำที่สภาเพื่อที่จะร่วมประชุมให้ได้เนี่ยฮะนักข่าวรอถามเรื่องนี้กับคุณแพทองธารแล้วก็ถามเรื่องการชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยตอนนี้เป็นอย่างไรมีเวลา15วันใช่ไหมครับเจ้าตัวยิ้มให้สื่อแล้วก็แซะแล้วก็แซวบอกว่าแหมมีคำถามทุกวันเลยนะ แต่ไม่ได้ตอบคำถามนะฮะแล้วก็ขึ้นรถไปเลยเดินทางไปยังตึกไทยคู่ฟ้านักข่าวพูดลอยตามลมสวนเข้าไปอีก ประชุมสภาวันนี้ล่มนะคะ จะยังไงดีเนี่ย แหมนักข่าวเราก็เนาะนะถามต่อหน้าไม่ตอบเดินขึ้นรถไปแล้วก็ยังตะโกนลอยลมตามไปด้วยเอาไปดูช่วงนี้พร้อมกันหน่อยครับ
ชี้แจงศาลไว้แล้วหรือยังคะ ค่ะ ท่านนายกคะรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำวันแรกสภาก็ไปไม่รอดแล้วค่ะ
ฟ้าประตูเลื่อนปิดอัตโนมัติเปี้ยงนะครับอ้าวเรื่องสภาล่มวันนี้เองครับอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมือกฎหมายรัฐบาลออกมายอมรับตรงๆเลยว่านี่คือบทเรียนชั้นดีทุกพรรคในรัฐบาลน่ะต้องไปปรับกระบวนท่านะจะทำยังไงให้สภานะไม่ล่มดีอ่ะวันนี้สสเพื่อไทยเนี่ยอาจารย์ชูศักดิ์ย้ำเองเลย90 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะไปประชุมสภาแต่พรรคร่วมน่ะยังมาน้อยอยู่วิปรัฐบาลนั้นต้องเคี่ยนกันให้มากยิ่งขึ้นคำว่าวิปคือวิปเนี่ยแปลว่าแซ่แปลว่าการเคี่ยนนะฮะดังนั้นวิปเนี่ยนะฮะต้องไปเคี่ยนตีกันอย่างหนักโบยตีกันให้สสเข้าร่วมประชุมให้ได้เพราะเสียงมันปริ่มน้ำถ้าเป็นไปได้ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีรัฐมนตรีที่เป็นสสกรุณาหอบงานเอาไปทำที่สภาแล้วเตรียมวิ่งลงมาทุกครั้งที่ต้องมีการลงมติฟังรัฐมนตรีประจำสำนักครับ
เป็นบทเรียนอะว่าต่อไปเนี้ยมัน เขาคงนับองค์ทุกเวลานะถ้ามีอะไร
ช่อง 7ช่อง7ครับต่ำหน่อยครับไมค์ครับ
ก็แน่นอนสุดก็ต้องมา พรรคเพื่อไทยมันอยู่ครบวันนี้รัฐมนตรีก็มากันเป็นเราก็บอกว่าต่อไปนี้คือรัฐมนตรี ให้เอาพุทธพฤหัสเอางานไปทำที่นู่นเลย นะ ก็ ต้องถือว่าวันนี้ก็เป็น อุทาหรณ์นะว่าเป็นบทเรียน ต้องไปปรับกันว่าควรจะทำ
อ้าวคราวนี้พรรคภูมิใจไทยว่ายังไงอ่ะก็ต้องอยู่ตรงนั้นด้วยถูกไหมล่ะด้านรองนายกไม่ใช่เสียพรรคภูมิ เอาพรรคเพื่อไทยก่อนแต่ว่าเป็นท่านภูมิธรรมนะท่านภูมิธรรมนะครับ ท่านรองภูมิธรรมครับเพิ่งรับบทบาทใหม่คือรักษาการนายกตอนนี้คือคุณภูมิธรรมเรียกคุณภูมิธรรมได้แล้วหลังจากถวายสัตย์นะฮะว่ารักษาการนายกรัฐมนตรี รักษาการนายกรัฐมนตรีไม่ใช่นายกรักษาการอย่าเรียกผิดรักษาการนายกรัฐมนตรีบอกว่าเหตุการณ์สภาล่มนั้นเป็นปกติธรรมดาเกิดขึ้นได้ในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้ไม่ได้สะท้อนเลยว่ารัฐบาลนั้นไม่มีเสถียรภาพเรื่องจำนวนเสียงในสภาเชื่อว่าหลังจากนี้วิปรัฐบาลจะแก้ปัญหานี้ให้เสร็จจนได้ ลองฟังรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีครับ
ก็ตามสภาพนะเพราะขณะนี้เราก็อยากให้รัฐมนตรีได้เข้าไปใกล้ชิดกับสสใกล้ชิดกับพรรคอยู่แล้ว โดยปกติวันพฤหัสนะเราก็จะพยายามเข้าไป เพราะว่า มันก็เป็นเรื่องที่ต้องไปตอบกระทู้บ้างอะไรบ้าง แต่ว่าภารกิจรัฐมนตรีมันก็ยังเยอะนะครับ ก็พยายามจะตัดทอนกัน แต่ว่าก็ต้องทำทั้งสองอย่างให้ได้สมดุลกัน
สะท้อนปัญหาเสถียรภาพรัฐบาลหรือเปล่าครับ
ไม่สะท้อนหรอกครับเพิ่งมีรัฐบาลเพิ่งมีวันนี้ อันนี้เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องปกติของสภาที่เกิดขึ้นได้ นะครับอย่าไปมองว่าอันนี้เท่ากับโอเสียคือมองอย่ามองลบเกินไปนะครับ มองลบเกินไปเหมือนกับ มันไม่มีความหวังเลยนะครับ อย่าไปมอง
มองโลกให้บวกนะ
อันนี้ท่านต้องเข้าใจว่า
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนทุ่งหญ้าเป็นลาเวนเดอร์อีกนะท่านนะครับต้องระวังไว้ด้วยนะต้องระวังไว้บ้างนะครับ
เวลาที่มันเกิดเรื่องมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสแล้วก็ไม่มีคนทำอย่างที่ผมทำเรื่องปี
เรื่องความลำบากของรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ
เนี่ย 10 ปียังไม่มีคนทำ
วันนี้มีมุมมองจากผู้พันปุ่นนะฮะนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีให้สัมภาษณ์ไว้เรื่องใหญ่ยายรันกับคุณออฟชัยนนท์เนี่ยนะฮะบอกว่า
นะครับ ทีนี้ช่วงมันที่มัน
ตอนนี้รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยจะทำงานลำบากมากๆนะเพราะว่าต้องคอยเช็คเสียงอยู่ตลอดเวลาเลยว่ามีอยู่เท่าไหร่มีอยู่เท่าไหร่ทุกวันพุธทุกวันพฤหัสเนี่ยทำงานลำบากคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคือพรรคร่วมรัฐบาลเพราะอะไรเพราะรู้ทันทีว่าเขาระดมการต่อรองได้แล้วเอาเข้าไปแบบจุกๆสะท้อนได้อะไรสะท้อนได้จากการแต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่ครั้งนี้เดิมทีแล้วมีชื่อรัฐมนตรีที่เตรียมจะโดนปลดแต่ปรากฏว่าคนคนนี้ก็ยังสามารถที่จะอยู่ต่อได้แล้วก็ยังมีเสียงในมือไม่กี่คนเองอ่ะแต่ยังสามารถต่อรองนั่งกระทรวงใหญ่ได้ด้วยอันนี้ก็หมายถึงใครท่านจะได้ก็จะรู้นะครับหมายถึงรวมไทยสร้างชาติผมเฉลยให้ก็ได้นะฮะนั่นคือท่านพีรพันธ์แล้วก็ท่านเอกนัฏนะฮะ นั่นก็สะท้อนว่าเพื่อไทยนั้นยอมทุกอย่างเพื่อที่จะให้มีมือโหวตในสภามากที่สุดแล้วสุดท้ายนั้นอาจจะต้องตกเป็นเบี้ยล่างของพรรคร่วมรัฐบาลลองฟังดูครับ
มันไปลำบาก
ครับ
กรณีเนี้ยที่บอกว่าเสียงปริ่มขนาดว่ารัฐมนตรีต้องเอางานไปทำที่นู่นน่ะมันยังไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันมีสิ่งบอกเหตุที่บอกว่ารัฐมนตรีเนี่ยที่จะโดนปลดตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่บอกครั้งนี้เนี่ยไม่อยู่แน่ๆเนี่ยแต่ปรากฏว่ายังสามารถอยู่ได้
ครับ
พอไปเช็คเสียงจริงๆเช็คอะไรจริงเช็คสสในมือจริงๆอ่ะมีอยู่แค่ 5-6 คนเอง
อืม
พอมีอยู่แค่ 5-6 คนเนี่ยแต่ปรากฏว่าสามารถที่จะต่อรองโดยที่สามารถนั่งกระทรวงใหญ่แล้วก็ยังอยู่ต่อไปได้
ครับ
แสดงว่าอะไรแสดงว่าต้องการทุกคะแนนจริงๆในการที่จะมาโหวตให้ชนะในสภาการต่อรองจะเข้มข้นมาก
อืม
เข้มข้นหมายความว่าต่อรองอะไรอ่ะคนที่ต้องการให้รัฐบาลยังคงมีเสถียรภาพอยู่ซึ่งเสถียรภาพมันงอนแง่นอยู่แล้วแต่จะคงอยู่ได้เนี่ยจะเสียเปรียบมากมาย
ครับ อืม
แล้วต้องยอมตามคำขอหมด
อืมอืม
จะขอตำแหน่งนู้นขอตำแหน่งนี้ขอถ้าเกิดมีการปรับครม.ใหม่ขอกระทรวงใหม่ของบประมาณไปลงไปอะไรเนี่ยได้หมดเพราะว่าถึงเวลาบอกว่างั้นก็ไม่ร่วมทุกทั้งหมดอ่ะคือเทคนิคทางการเมืองทั้งนั้น
ต้องให้ อืม
เอาล่ะต่อจากนี้ไปเข้มข้นแน่ๆนะครับดูทั้งหมดทั้งปวงได้นะครับเทปนี้นะฮะย้อนหลังทาง YouTube ของข่าวช่องวันนะครับดูได้เลยนะฮะทั้งคุณเทพไทยทั้งผู้พันปุ่นนะฮะวันนี้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าภาวะรัฐบาลแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์